วันนี้ผมจะพามาดูกล้อง vstarcam รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องภายในนะ เป็นกล้องภายใน 2 เลนส์นะครับ ที่ติดบนฝ้านะ ตัวนี้ผมแนะนำติดบนฝ้าอย่างเดียวเลยนะครับ โลโก้ vstarcam ก็จะสกรีนกลับหัวแบบนี้นะครับ มี 2 เลนส์นะ แล้วก็ข้อดีของรุ่นนี้คือตัวเลนส์ fix เนี่ยมันปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ แบบนี้เลย แล้วเลนส์ล่างเนี่ยหมุนได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ ปรับขึ้นปรับลงได้เหมือนกันนะครับ จะแสดงภาพพร้อมกันทีเดียว 2 เลนส์เลย เป็นเลนส์ความคมชัด 3 ล้านพิกเซลนะครับ มีขาแถมให้ครบชุดนะครับ ตัวนี้เสียบไฟเลี้ยงอย่างเดียวนะครับ ใช้ Wi-Fi บ้านนะครับ รองรับ SD card ได้มากสุด 256 จิกนะครับ คุยตอบโต้กับกล้องได้ มีลำโพง มีไมค์อยู่หน้าเลนส์กล้อง ตัวกล้องด้านหน้ากล้องมีไฟ LED กับอินฟราเรดทำงานร่วมกันนะครับ เป็นความคมชัด 3 ล้านพิกเซลทั้ง 2 เลนส์นะครับ เลนส์ละ 3 ล้านนะครับ โอเค รุ่นนี้เป็นโมเดล CS2DR นะครับ CS2DR นะ มีสินค้าพร้อมส่งนะครับ เป็นรุ่นใหม่จากค่าย vstarcam ติดบนฝ้าสวยมากนะตัวเนี้ย เลนส์หนึ่ง fix นะครับ แต่ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้เยอะด้วย แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งหมุนได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพด้วยนะ ตัวนี้ความคมชัดใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวเอาภาพมาให้ดูกัน ใช้ดีภาพชัดนะครับ ติดบนฝ้าสวยมากนะตัวนี้โอเค ใครสนใจสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ ตัวนี้สินค้าเข้าแล้วนะครับผม